มันก็ป้ามันไปเลย อ้าว หลังคาแดงไปเลยแบบเท่ๆ
เฮ้ย
แล้วกลับมากลับมากลับมาก็
กู เทไปหรือเปล่า โอ้โหดูดอกทุเรศใช่ไหม
ดอกอะไรพี่ดอกจำปี เจ็บจัดเลยมาจ้าเจ็บจัด
ยาวมึงจะตีกันไหม
มาจ้าลีนะมาจ้าลีนะมาจ้าเจ็บจัด
โอ้ กายาเหล็กครับน้องๆ ตอนนี้นะครับแอป Publication นะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอ Exclusive นะครับที่ไม่ได้ลงที่ไหนเลยนะครับจะลงอยู่ในที่แอป Pop เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมกดครับไดเซอร์วามาหน่อยวะเร็วๆหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
ในเวลาทั้ง
4 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวไม่ให้กินนมนอนนะว่ารอบเนี้ย
ทำรอบทำรอบ
อ่ะทำไมผมได้ MVP แล้วถึงหาว่าผมบักอ่ะ
อ้าวก็มึงไม่ได้ทำอะไรเลยแดดไปแดดมาจะไม่ได้ได้ยังไงวะ
โอ้แล้วเหมือนพี่ทำเยอะมากมั้ง
อ้าวก็ double kill ตอนแรกมึงลืมแล้วเหรอไปเข้าป่าไปคนเดียวได้ blue ได้ป่าเขาอะไม่งั้น
โอ้ double kill เกมนี้เกมเมื่อที่แล้วผมก็ได้
ใจเย็นพี่เจนลืมได้เหรอ
เอาเหรอ อ๋อไม่เราก็ไปด้วยกันไงมันถามว่ากูทำอะไรบ้าง
อ๋อพี่ไปคนเดียวเลยแล้วพี่ก็ไม่ให้เครดิตพี่ดอยด้วยเล่นคนเดียวเลยมั้งเกมนะ
ก็ไปกับดอยแต่ตอนที่กูเข้าบูไปเอาคีล่ากับบูกูก็ไปคนเดียวนะไม่มีดอย
ฮะ อ่ะแล้วไม่พี่บอกว่าพี่ไปกับพี่ดอยแต่ว่าทำไมเวลาพี่ให้เครดิตพี่พูดว่าคนเดียวว่ากูได้ double kill ทำไมพี่ไม่บอกว่าเนี่ยกูไปทำกับพี่ดอยกูไปทำกับดอยมานะเนี่ยพี่ไม่พูดอย่างนี้
ก็มึงหาเรื่องกูอ่ะไปเลย พี่ขอโทษ
ทำไมถึงไม่ให้เครดิตทีมด้วยนี่
ไปกับดอยพี่เล่นกับดอยสองคนอ่ะทั้งเกมเล่นกับดอยสองคนทั้งเกม
พี่ ไม่รู้จักเกสเซอร์เหรอเคยดูเกสเซอร์ไหมผมเล่นได้เพราะทีมชงดีเคยชมกันบ้างไหมฮะ
เออรู้เกเซิร์ตก็อยู่ทีมกู
เออแล้วทำไมพี่ไม่เอาแบบ
นะ เยี่ยงอย่างใช่ไหม
เออเยี่ยงอย่างเออแบบตัวอย่างอ่ะเราคือเราก็รู้ว่าแบบเขาเป็นตัวอย่างที่ดีไงทำไมพี่ถึงไม่ดูเขาแล้วทำตาม
<laughs> ปูนาน <laughs> ปูนานด้วย
อ่ะพี่
<laughs>
อะไรกันวะ
<laughs>
มึงก็ปูนานเกินจนกูคิดคำสวนไม่ทันเลย <laughs> คู่นะ
เกม
สบายสบาย
จอมแล้ว
แรกครับผมถ้าสามเกมนี่คือเราก็จะได้แชมป์เหรอครับ
ได้แชมป์ครับรับเงินรางวัล6
แล้วก็ได้ถ้วย
ล้านบาทของโปรลีกรับไปเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเราชนะสามเกมเราจะได้ถ้วยถ้วยเท่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
แล้วเอาถ้วยไปทำอะไรได้ครับพี่
ไม่รู้แค่นั้นแหละ
ก็เวลาเข้าเกมถ้วยแค่นั้นแหละ
เอาไปชู
แล้วทำ หมด
ก่อนเริ่มเกมตอนเลือกตัวเสร็จปุ๊บมันจะชูถ้วยให้เรา
หมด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 นี้ทำมาเพื่อแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้แหละแล้วก็มี skin โอเวนมาให้แค่นั้นแหละ
อ๋อมีสอ๋อเขาอ๋อมี skin ส่วนตัวของโอเมนให้ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อก็น่าสนใจอยู่แต่คือ
เรา
แล้วไอ้พวกที่มีถ้วยทำไมมันถึงยังเล่นอยู่อะดอย
ก็มันมี single double ถ้าผ่านใครได้รอบนี้ก็เป็น triple ก็คือมันทั่วมันซ้อนได้ อันนี้มันซิงเกิลก็คือได้มาแค่คนละถ้วยมีขึ้น
เหรอ แล้ว สูงสุดกี่ถ้วย
เออ
เพราะว่าถ้าได้สองถ้วยก็จะเป็น
ตอน
double
อืม
สูงสุดกี่ถ้วย
ก็วันก็วันตอนนี้ก็สูงสุดสามถ้วย
สามถ้วยก็ triple ไงพี่
วันนี้ไงมันสามรอบอันนี้รอบที่สาม
แล้วถ้าไม่อยากได้3 ถ้วยอ่ะแล้วมิไม่ได้สองอันแรกก็ไม่มีทาง
หนึ่งถ้วยก็
อืม
ได้
อืมใช่ย้อนเวลาไม่ได้
ไม่มีทางได้ไม่มีทางได้
เฮ้ย เนี่ยแหละเขาถึงบอกนะครับโอกาสมาเราต้องคว้าไว้ว่าเวลามันย้อนไม่ได้
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เขียนช้างชี้ขี้ตามช้าง
แล้วถ้าน้ำไม่ขึ้นนะพี่ทำไง
<laughs> มึง ส่งเหี้ยอะไรมาแต่ละอันวะ
อืม เออน้ำไม่ขึ้นมึงก็ลงไปสิวะ
<laughs>
อะไรวะเนาะนี่จะต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
พี่มิกหัดตามมุกผมไม่ทันมั้งได้ไหม ทำจริง
ตามไม่รู้ไม่พี่ขอโทษแล้วกันพี่คิดอะไรไม่ออกพี่ขอโทษแล้วกันเตอร์หายนะระวังทับน้องๆ
แต่ ถ้าพูดตามตรงแม่งพี่พวกพี่ก็น่ารักกันนะพี่ก็ยังคุยกับผมอะถ้าเป็น
ถ้าเป็นโมนา
คนอื่นนี่คือน่าจะไปแล้ว <laughs> น่าจะปิดไมค์ไม่เล่นกับผมแล้วพี่ไล่เอาจากตีอย่างเงี้ยแต่หรือว่าพี่ใกล้ทำอย่าง
แก๊ก ไม่มันพี่รอสามตาแล้วค่อยไล่วะ
<laughs> โอเคพี่
เฮ้ยเข้าเลสเลยทั้งนั้นนะเวทเลสได้เลย โอ้ยไม่ตายว่ะลิกเตอร์มาลิกเตอร์มา
มันไม่ตายแปลว่ามันมีชีวิตอยู่อะสิพี่
พี่ตายไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว สวยมากดอยเข้าบูเลยแล้วเข้าบูเอ้ย เลสเหรอวะเลสว่ะ พันนี้ไปแล้วด้วยดอยพันนี้ไปแล้วด้วย
ไม่หรอ มันก็ข้ามสิมัน
อ้าว
เอาแดงไปเลยแต่เท่ๆ
เฮ้ย
แล้วกลับมากลับมากลับมาแก๊ก
ก็ เทไปหรือเปล่า โอ้โหดูดอกทุเรศใช่ไหม
ดอกอะไรพี่ดอกจำปี
ไอ้ลิกเตอร์มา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 เล่นอีกเล่น
ดอกจำปา
ไม่น่า
อีกไปฟาร์มเลยดอย
พี่ดอยนาคอส สายธนูปะครับเนี่ยตัวดิเวอร์เหรอ
เกินไปหรือเปล่า
ไอ มันไม่มี flicker ไม่มีวิ่งอะพี่มันตายอยู่แล้ว
ไม่ค้าง
เกมแบบนี้
เมื่อกี้มันค้างเลยผมมาบั๊กตัวละครที่บั๊กเยอะที่สุดแล้วก็กระจอกที่สุดในโลกนะครับผมฟอร์นิจิโนคนลุกขึ้นตบมือเดี๋ยวลิกเตอร์จะเดินผ่านมาเส้นนี้นะครับแล้วก็ผมจะสังหารมันเพราะก็
ผมเจ็บนะผมต้องรีนะผมต้องรีนะผมต้องรีนะ ขอบคุณนะ10 ดาวนะครับขอบคุณนะครับคุณณัฐนนท์นะฮะขอบคุณมากครับ
ยี่ฮี ยี่ฮีโอ้
แต่โหมดนี้เจอคนไม่ค่อยเก่งว่ะพี่
เฮ้ยหยามเขาเก่งเกินวาน้อย
ไม่ได้หยามไม่ได้หยาม
อย่าหยามเขาวาว่าอย่าหยามเขาวา
หยามยังไงพูดตรงๆครับการที่เราพูดความจริงนี่คือมันผิดเหรอพี่
มึงก็ต้องถนอมน้ำใจคนอื่นเขาบ้าง เฮ้ยดอกไม้ผมหายระวังแก๊กมาครับแล้วแก๊กมาแก๊กมันจะดูดแก๊กดูดกูโอ้โหไอสัตว์คนต้องเยอะต้องแยะมึงดูดกูสัตว์ตายซะ
พี่ก็ดูดกลับไปดิ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมไม่ดื้อผมก็ได้ช่วยผมด้วย โอ้ไม่มีใครช่วยผมเลยดูดกลับเฮียอะไรวะแทนที่จะมาช่วยกูมานั่งแพร่มอะไรก็ไม่รู้ ดอยไหมกับกู
ไม่ผมอยู่ข้างล่างพี่ให้ผมไปช่วยไงอะ
มึงก็เงียบๆให้กูใช้สมาธิเล่นกูต้อง entertain ด้วยเล่นให้ดีด้วย แล้วกูก็ต้องนั่งคุยกับมึงด้วยฟังมึงพูดอะไรก็ไม่รู้
พี่รำคาญผมเหรอ
ไม่ได้รำคาญแต่กูแยกประสาทไม่ออก
<laughs> นี่ผมสร้างคอนเทนต์นะเนี่ย
ดีดีแต่กูแยกประสาทไม่ออกเมื่อกี้กูดอกไอ้เหี้ยดอกกูก็แบบทุเรศด้วยเวลาปากระดอกติดใกล้ๆกำแพงอ่ะ
มาจ้ามาถ้ามาจ้าไม่มามันจะไม่อยู่นะครับ
มันจะไม่มาจ้านะมันชื่อมันจะเปลี่ยนด้วยแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยจุกซ้ายขวา วื้อมันหลุดไปนะหลุดไปดู กูยืนหลังคีปตรงนี้กูยืนหลังคีป ตาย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 ผมได้ผมได้ผมได้ สวยพี่ลอยสวย
พี่ครับบอกให้พี่ดอยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
สวยเลยนะขอโทษโหดโคตรอันตราย
อะไรวะ
ครับ
ดอยร้องเพลงกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยให้หน่อยสิฟังทั้งวันเลยดอย
พี่ดอย
อะไรนะ
มึง
พี่ดอยผมอยากฟังเพลง
ขอฟังเพลงเลยดอยนะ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 ดอยดอยนะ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 
ไม่ ไม่
นะดอยนะ
แล้วพี่ไว้อยากฟังพี่ดอยร้องให้ว่าฟังหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้วาทำทำนองให้นะ นะดอยนะ
ไม่ไม่ไม่
นะนะพี่ดอยนะ
ท่อนเดียวก็ได้ท่อนเดียวก็ได้นะนะนะท่อนเดียวก็ได้
ไม่
นะนะท่อนเดียวท่อนเดียวนะนะนะ
ท่อนเดียวท่อนเดียว
นะนิดนึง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 
แค่พูดคำว่ากรีดยางก็ได้อะ
ไม่ยางก็ไม่กรีด
<laughs>
เจ็บจัดเลยมาจ้าเจ็บจัด
ยาวมึงจะตีทำไม
มาจ้าลีนะมาจ้าลีนะมาจ้าเจ็บจัด
โอ้ กายาเหล็กครับน้องๆใครแม่งตีคีบว่าผมจะพุ่งออกเฮ้ยตีคีบตีไอ้โตนเนี่ย ขยันช่วย
แต่เวลาไฮยาตีป้อมนี่น่ารำคาญนะ แม่งคือแบบ
ไม่แต่มึงน่ารำคาญไปอีก
ชอบชิ่งไปโดนคนแล้วแม่งกูก็ต้อง
ชิงไปโดนใช่ใช่
ข้อเสียแม่งเลย
พูดไม่หยุดเขาเสียมัน
ไอยาเหรอ
ใช่พี่ก็เวลามันเวลาเราตีป้อมใช่ไหมครับมัน
<laughs> ใช่ใช่
ชอบวิ่งไปโดนคน ถ้างี้แปลว่าถ้าแบบเราเจอไฮยาเตะเราก็แก้โดยการวิ่งไปใกล้ๆป้อมมันก็ตีป้อมเราไม่ได้ แต่เจอใดก็ช่างมัน ตาย
อุตส่าห์จะชงเข้าวา
ดอยเซอร์ไปดันล่างให้หน่อยวาน้อยมากลางให้หน่อย
ชง ชงอะไรพี่ชงโอวัลตินหรือกาแฟดีครับพี่
วาน้อยมากลางให้หน่อยวาน้อยมาน้อยมากลางให้หน่อย วาน้อยไปกลางให้หน่อย หูมึงทำด้วยอะไรวะหูมึงอะ
ไปครับพี่ไม่ว่าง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  ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหลอกข้างล่างหลอกเล่นกลางเราจะหลอกเล่นกลางเราจะเล่นกลางหลอกหลอก
โอเคเราเล่นกลางคูกลางสวยสวยสวยแผ่นรีมิก รีมิกเล่นเป็นจัดเลย
ถอยกูเจ็บสาหัสแขนหักกระดูกหัก ติดกระดูกหัก
โอ้เจ็บขนาดนี้พี่เล่นเกมได้ไงนี่
โอ้ยพี่นักสู้ ให้พี่เหลือแขนข้างเดียวพี่ก็สู้นักรบอะจำไว้
นักสู้อะไร นักสู้พันข้าวเหนียวบอนี้
เอามือเสียอะไรไปข้าวเหนียว
โอ้โหโอ้โหแม่งสเต็ปแม่งผมเอาจัดนะ
ถ้าแคร็กเอาตูดใส่ม้าเรียกแกร็กดูดม้าไหมแล้วจะโดนตำรวจจับป่าวครับ
ขอบคุณครับ โดนครับผม โดนกูด่าก่อนแรกเลยนะตำรวจยังไม่จับมึงหรอกโดนกูด่าก่อนเลย
โอ้ชิตอุ้ยกูรอดกูรอด อุ้ยสวยว่ะแม่งโอ้โห
โอ้โห
รอดได้ไงวันนี้
มา
ผมรอดได้ไงวันนี้
ดอย ดอยอย่า รักษารักพันพันยาพันยาดอยพันยาให้หน่อย ดอยพันยาให้หน่อย ดอยโอ้ยเป็นดูดิ
เออ พันยาอะไรเราเป็นได้กับสามีเราเป็น
ไม่เป็น ก็
พันยานี่คือมียา
ภรรยาไม่ได้
อ๋อ
1,000 อันใช่ไหมพี่
จะมิเป็นผู้ชายไงก็เลยต้องการภรรยาอะไรเนี่ยกูบอกพันยา
เออ
พันยาก็พันยาไงมียา1,000 อัน ก็พันยา
<laughs> ไม่ ไอ้เหี้ยมั่วไปเลยสัตว์คิดไม่ทันก็ไม่ต้องพูด ไอ้เหี้ย
ผมทัน
เรารีบตีดาบไปจบกันนะวาเพิ่งไปวา
เฮ้ยแต่มิกำลังจะบวกด้านล่างแล้วนะ
ผมจะตุยแล้วนะพี่
เออพี่แทงให้ไงวาก็แค่อย่าโดนดาร์กทุบก็พอละ
โอเคผมไม่ตาย เออผมไม่โดนหรอกพี่ <laughs> ผมไม่เคยโดน
อืมไปละหนึ่ง เออเรียบ
เอ้ยโอ้ โอ้
ได้
ทำไมผมตายได้ไงอ่ะ
พี่พันยาอยู่วาพี่พันยาอยู่พี่พันยาอยู่ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
เอ้ยนี่มันสติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิกนี่หว่า
นั่นถ้าอยากได้ไปกด subscribe
อ่าครับผมช่วยพี่ขายของพี่เป็นไง
สุดยอดใครอยากได้นะครับไปกด subscribe ผมด้วยนะครับไอ้กด support นะ
โอ้ อุลตร้าแมนรีมิกโอ้อยากได้เลยพี่ผมอยากได้ผมต้องทำไงครับพี่มิกพี่มิกว่าอยากได้สติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิกพี่
<laughs> มึงเคยขายของปะเนี่ยเขาขายเยอะขนาดนี้เนี่ยมึงเคยขายของเยอะสักอย่างปะเนี่ย เฮ้ยมาหน่อยดิ
ไม่อันนี้
กูจะบวกแล้วเนี่ยกูจะบวกแล้วเนี่ย
ผมอยากรู้เลยพี่ผมอยากได้สติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิกนี่ว่าต้องทำไงบ้างครับพี่มิกว่าอยากได้สติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิก
แล้ว ผมเอ้ยมึงฮุกไม่โดนน่ะ มาช่วยกูก่อนมาช่วยก่อนมาช่วยก่อน
พี่มิกว่าอยากได้สติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิกพี่มิก
ไอ้เฮียนี่ กด subscribe ครับวากด
พี่มิก
subscribe ช่องพี่เฮียไม่ต้องเล่นกันนะกูไม่มีสมาธิเลยเมื่อกี้กูสามารถเก็บ3เก็บ4ได้เนี่ยนี่กูไหลเป็นน้ำเลยนะช็อตนี้เนี่ยแต่อย่าลืมนะครับเข้าไปกด supporter กันได้นะ35 บาทก็ได้
ถ้าอยากได้สติกเกอร์อุลตร้าแมนรีมิกเข้าไปกด supporter ได้ครับ
ได้เลยใช่ใช่ใช่ มึงไม่ไปแกล้งวาเอ้ยมึงไปแกล้งดอยบ้างวะ
ไงผม เอาพี่ว่าผมเป็นน้องที่น่ารักไหมเอาพ่อพูดตรงๆอะ
พูด <laughs> ให้พูดตรงๆเดี๋ยวมึงจะเสียใจเอานะ
<laughs>
โอ้โห
อ่ะดูแค่นี้พอ
ดูนี่
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวมีคดี
เนี่ยบอยยี่กู <laughs> 2 เกมดอยได้ดอยเซอร์ได้ไปแล้ว3
เดี๋ยวดอยเปลี่ยนดีแป๊บ
ได้เลยดอยให้ไวหน่อย
สองเกมแล้วครับสองเกมแล้วครับสองเกมแล้วครับ
2เกมแล้วครับน้องๆ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Publication ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปเลยก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ